สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆมาเปิดดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์กันนะคะ มีระยะเวลาทำนายตั้งแต่ 15 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมการทำนายหรือเปิดไพ่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะ แต่ถ้าชอบดูนะคะ ชอบทำนายจริงๆ ก็เอาไว้เพียงแค่นะคะ วางแผนแก้ไขป้องกันปัญหาในชีวิต แต่อย่านำไปตัดสินใจกับความสัมพันธ์หรือว่าการลงทุนใดๆนะคะ แล้วก็การดูในวันนี้เป็นพลังงานในภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการจะดูส่วนตัวก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้นะคะ หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ด้านล่าง แต่ต้องบอกก่อนว่าทรายเนี่ยจะสามารถดูให้ได้นะคะ หลัง 5 โมงเย็น เพราะว่าทรายทำงานประจำด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆนะสามารถทักมาจองคิวได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ โอเค เราไปเปิดไพ่เช็คดวงชาวเสาร์กันค่ะ มาดูว่าการงานการเงินความรักสุขภาพภาพรวมของชาวเสาร์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าสับไพ่นานเกินไปนะคะทรายก็จะเลือกไพ่ให้นะ เพื่อไม่ให้มันต้องเป็นการเสียเวลามากมายนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวทรายขอเลือกไพ่เลยละกัน โอเคนะคะ1ดาบ4ไม้เท้า The Death 5เหรียญแล้วก็ The High Potent นะคะ เรื่องการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเหมือนกันนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ อุปสรรคจากตัวของคุณเองที่อาจจะแข็งก้าวกับเรื่องงานมากเกินไปทำให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบคุณนะคะเพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเรานะคะเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนพูดตรงพูดแรงนะคะเกินไปก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะแล้วก็เรื่องการเงินนะคะก็ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าเรามีครอบครัวนะคะคอย support เรื่องการเงินอยู่การเงินก็ไม่ได้แย่นะคะการเงินของเราก็เรื่อยๆนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะก็ตีได้2แบบนะคะก็คือคุณเนี่ยอาจจะต้องจบความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะหรือนะคะคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่รักมั่นคงไม่ได้เจ้าชู้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนหวานหรือว่าคนขี้เอาใจนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่โสดเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอนะคะช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับ แขนหักขาหักนะคะหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับแขนหรือว่าขาของคุณนั่นเองนะคะส่วนภาพรวม The High Potent นะคะภาพรวมเนี่ยก็คือให้คุณเนี่ย ทำจิตใจให้สงบนะคะไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะเพื่อให้ช่วยให้ สิ่งร้ายๆที่เข้ามาเนี่ยมันคลาดแคล้วหรือว่าบรรเทานะคะจากหนักเนี่ยให้เป็นเบานะคะ โดยเฉพาะการทำจิตใจของตัวเองให้สงบเนี่ยมันก็ช่วยได้ค่อนข้างสูงเลยนะคะ โอเคไซก็ขอให้คุณผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้